คลังจ่อรื้อค่าลดหย่อน ภาษีเงินได้หวังเพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บ เศรษฐกิจ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกบิสเนส ดอท คอม สแลช แคตตากอรี สแลช บิสเนส สแลช อีโคโนมิก ข้อความสำคัญ คลังจ่อรื้อค่าลดหย่อน ภาษีเงินได้หวังเพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บ การปฏิรูประบบลดหย่อนภาษีนี้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการปัญหาด้านวินัยทางการคลัง การปรับลดหย่อนจะช่วยให้ฐานภาษีของประเทศไทยเติบโตขึ้นอย่างมาก การปฏิรูปภาษีถือเป็นโอกาสดีที่จะเข้ามาดูเรื่องการบริหารงานจัดเก็บรายได้อย่างจริงจัง ข้อมูลเพิ่มเติม ค่าลดหย่อนภาษีเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การจัดเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้ต่ำกว่าที่ควรจะเป็น การปรับปรุงเรื่องค่าลดหย่อนจะช่วยให้เก็บภาษีได้มากขึ้น การใช้สิทธิลดหย่อนเหล่านี้ทำให้การจัดเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาต่ำกว่าที่ควรจะเป็น การปฏิรูปอาจไม่ทันสำหรับเงินได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะยื่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การปรับลดหย่อนต้องมีการพิจารณาอย่างรอบด้าน การให้ค่าลดหย่อนเป็นเครื่องมือในการส่งเสริมบางเรื่องที่รัฐบาลต้องการจูงให้ประชาชนทำ ผลการจัดเก็บรายได้ กรมสรรพากรสามารถจัดเก็บรายได้รวมทั้ง สองล้านสามแสนสามหมื่นห้าพันสามร้อย ล้านบาท ซึ่งสูงกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า หกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่ ล้านบาท การจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม แวต จากการบริโภคภายในประเทศยอดจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มรวมทุกประเภทอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท การจัดเก็บภาษีอสังหาริมทรัพย์ที่จัดเก็บโดยกรมที่ดินก็ต่ำกว่าเป้าหมายเช่นกัน ภาษีเงินได้นิติบุคคลจัดเก็บได้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านบาท ภาษีเงินได้ปิโตรเลียมจัดเก็บได้ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบสี่ ล้านบาท ภาษีธุรกิจเฉพาะจัดเก็บได้ หกหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจัดเก็บได้ สี่แสนสามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท